นี่ก็ไม่มีอะไรก็ ขุดก่อน คอนเทนต์อีสาน คอนเทนต์ การเกษตร เกษตรพอเพียง อาจจะพอเพียงได้ไหมเนี่ย น่าจะได้เนาะ ไม่ได้ลงทุน แรงไง ลงทุนแรง กดไฮไลท์ เดี๋ยว ต้องกดไฮไลท์เพื่อ ลงวิดีโอ อย่าลืมนะครับ ใครที่ทำ YouTube ต้องมีการกดไฮไลท์ สักช็อตสามช็อต ช็อตละ 5 นาที เพื่อเอาไว้ลงวิดีโอสั้นวิดีโอยาว เราก็จะมียอดนะครับ เดี๋ยวกด ไฮไลท์ก่อนนะครับ ปึ๊บ ไฮไลท์ ป้าย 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 นะครับ วันนี้ก็มาขุดคลองไส้ไก่กันนะครับ คลองไส้ไก่นะครับ ดูเลยครับ ไม่ต้องร้องรำทำเพลงนะครับ ทำให้เห็นจะๆ เลยครับ ไม่มีทฤษฎีนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ คิดมาก ขุดไปเลย มาก จะทำ อย่าไปคิดเยอะครับ คิดเยอะปวดหัว ทำอย่างเดียว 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 เงี้ยว เงี้ยว ดู โอ้ จุดสุดยอด เราคิดได้ไงวะเนี่ย โอ้ ตกลงเราจะทำอีหยังนี่ เราจะทำอีหยังวะ ขุดไปขุดมา งอกงอกแงกๆ ทำเป็นมุมเป็นซอยเหมือนจะทำถนนในใต้ดินเลย สงสัยอุโมงค์รถไฟหรือเปล่าวะเนี่ย กูทำอะไรวะ เขาก็จะมาเห็นแล้วหัวเราะอันนี้นะ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องสนใจเขา ขอให้เราเข้าใจก็พอ สนใจคนอื่น ขอให้เราเข้าใจก็พอ บ้า บ้า เรียกว่าบ้า เข้าใจอยู่คนเดียว หัวเราะอยู่คนเดียว บ้า เอา เฮ้ย ปึ๊บ แจ๋วไหม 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 เมื่อกี้กดไฮไลท์ 5 นาทีได้หรือเปล่า เอาละครับ ท่านผู้ชมที่มาทีหลังดูวิดีโอก็ ผมไลฟ์สดได้นะครับ ก็ติดตามไปดู ไลฟ์สดด้วยนะครับ มีคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ เพื่อเป็นการเก็บชั่วโมงนะครับ ช่วยหน่อยนะครับ ขอ FC ทุกๆ คน ช่วยดูคลิปดูวิดีโอสัก 10 นาทีก็ยังดีนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่านั้นเขาไม่นับนะครับ 10 ชั่วโมงก็ไปหาร เอาไปหารโดยรวม เอาไปคูณโดยรวมมั่ง มันถึงจะได้ชั่วโมงมา แต่ถ้าดูคนละ 1 ชั่วโมง โอ้ย โชคดีนะครับ 4,000 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว 1 ปี ปี 68 ผมทำไม่ได้ครับ ได้แค่ 1,000 กว่า ปีนี้เริ่มนับหนึ่งใหม่ ตอนนี้ได้ 100 แล้วครับ หวังว่าอีกไปถึงเดือนธันวาเราคงจะได้มั้ง ไม่ได้ก็ปีหน้าต่อไปนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ เรามีเปิดสร้างรายได้ได้ก็เราก็จะมีอาชีพ เราก็จะนำเสนอสิ่งดีๆ ความรู้รอบตัว เพื่อให้ทุกคนได้ชมกัน การอยู่พอเพียงแบบโครงการราชดำริของพระในหลวงของในหลวงร.9เรา ก็พยายามพึ่งพาตัวเองก่อนที่จะไปเสียเงินเสียตังค์นะครับ อะไรก็เราต้องหาเป็นให้ได้นะครับ โอเค นี่เห่านะครับ เหนื่อยอยู่ครับ นึกว่าจะไม่เหนื่อย ก็เหนื่อยเอาการเหมือนกัน <coughs> อันนี้ก็ขุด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 เสร็จแล้วก็มาเกลี่ยใส่ถังแล้วก็เอาไปเทนะครับ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตกดไฮไลท์อีกครับ เพื่อจะเอาไปลงวิดีโอยาวนะครับ <coughs> วิดีโอยาว ยาวเพื่อ แต่ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มัน YouTube เขาไม่ให้นะครับ โอเค